สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จ๋าก็มีนะคะตัวเลขนะคะมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สำหรับนะคะคลิปนี้นะคะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการลุ้นโชคนะคะกับลอตเตอรี่นะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆหลายท่านนะคะก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นข้อคิดเตือนใจเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ สนับสนุนนะคะ การพนันนะคะทุกชนิดเลยนะคะอันนี้เนาะก็ลุ้นกับลอตเตอรี่เนาะหลายรางวัลที่เราจะได้ลุ้นกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะจะมีข่าวนะคะมาฝากนะคะโดยเชฟต้นคนเชียงใหม่นะคะฝากมาบอกเนาะก็หลายๆท่านนะคะคงรู้กันดีเลยนะคะวันนี้วันที่15แล้วนะคะก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่1วันนะคะพรุ่งนี้เราก็จะได้มาลุ้นโชคแล้วนะคะว่าผลฉลากกินแบ่งจะออกตัวไหนนะคะแต่แล้วทำไมนะคะเชฟต้นคนเชียงใหม่ยังมีข่าวนะคะฝากมาบอกอีกเนาะและนะคะวันนี้มาพร้อมกับเลขนี้ดังนะคะมาแรงมากจะออกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันมาตามลุ้นกันเนาะว่าเลขไหนนะคะที่มาดังมาแรงนะคะและจะออกจริงหรือเปล่าอันนี้เราต้องรอลุ้นกันเลยนะคะ และมีที่มาด้วยนะคะที่มาของเลขดังนะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะคะในไม่ช้านี้นะคะแต่ก่อนอื่นเนาะเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่นะคะ เชฟต้นนะคะหวยเชฟต้นคนเชียงใหม่เนาะฝากบอกนะคะหลายครั้งหลายคราวที่ผ่านมานะคะและ2งวดติดแล้วนะคะที่เชฟต้นเนาะให้ ตัวเลขมานะคะและเข้าไปเป็นชุด3ตัวบนตรงๆนะคะดังนั้นนะคะ หลายๆงวดที่ผ่านมานะคะเชฟต้นเนาะก็ได้ให้ตัวเลขนะคะมาก่อนนะคะมาก่อน วันที่ประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะค่อนข้างที่จะหลายวันนะคะที่ให้มานะคะอันนี้เป็นครอบครัวของเชฟต้นนะคะคนเชียงใหม่เนาะ ซึ่งได้ให้มาก่อนอยู่แล้วนะคะหลายวันก่อนที่ผลฉลากกินแบ่งจะประกาศออกมานะคะ แต่นะคะพอ ผลฉลากกินแบ่งเนาะเข้านะคะเพื่อนๆต้องใช้ วิจารณญาณด้วยนะคะเพราะว่าหากนะคะ เจ้าของตัวเลขนะคะให้เร็วนะคะให้เร็วเลขจะดังนะคะอันนี้นะคะเลขอั้นเพื่อนๆก็จะซื้อหาซื้อยากเนาะแต่ให้ช้านะคะของปลอมออกมาเยอะนะคะ หลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งออกมาได้ไม่กี่วันนะคะ ก็จะมีนะคะชุดนี้ออกมานะคะ เลขตัวเลขเนาะชุดนี้ออกมานะคะบอกเอาไว้นะคะว่าแท้ 1,000,000% นะคะเป็นของคนเชียงใหม่นะคะเชฟต้นเนาะก็เพื่อนๆก็สังเกตดูตัวเลขนะคะอันนี้หลังจากประกาศผลฉลากกินแบ่งออกมา แล้วไม่กี่วันนะคะก็ ที่จ๋าเห็นเนาะก็ประมาณ 4-5 วันนะคะ ชุดนี้นะคะจะออกมานะคะ จะออกมาทางกลุ่มทางเพจต่างๆนะคะแต่นะคะหลังจากที่ออกมาได้ ไม่ถึง1วันนะคะนี่เลยนะคะ ก็ได้มีการแจ้งมานะคะว่าของปลอมนะคะจากที่บอกไว้ว่าแท้ 1,000,000% ก็กลายเป็นของปลอมทันทีนะคะเพราะว่าตัวเลขชุดนี้เนาะจะเป็นชุดเก่านะคะเป็นของเก่านะคะ อันนี้นะคะถือว่าการที่ ให้ช้าของปลอมจะมานะคะจุดนี้แน่นอนนะคะของ เชฟต้นนะคะ แต่ก็เป็นจริงดังว่านะคะเพราะว่าชุดนี้นะคะเป็นของปลอมเนาะ และหลังจากผ่านไปนะคะ เชฟต้นก็ได้ฝากมาบอกนะคะว่า เดี๋ยวนะคะ ของใครนะคะชุดไหนที่ออกมาก่อนวันที่ 16 มีนานะคะถือว่าปลอมนะคะจะให้ ชุดวันที่ 16 มีนานะคะให้ตัวเลขเนาะ มาก่อน1วันนั่นก็คือเช้าวันที่15นะคะมีนาจะลงให้วันนี้ก็คือวันที่15แล้วนะคะและเป็นจริงดังว่านะคะเช้ามาของวันที่15เนาะ ชุดนี้ออกมานะคะ ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเป็นของคนเชียงใหม่เชฟต้นนะคะจะมีชุดนี้ออกมานะคะทางเพจทาง กลุ่มต่างๆกลุ่มหวยเนาะ เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะได้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะ เพราะนะคะเชฟต้นเคยบอกเอาไว้นะคะว่าจะให้ก่อน ผลฉลากกินแบ่งออกนะคะ 1 วันนั่นก็คือเช้าวันที่15เนาะก็วันนี้เนาะวันที่15ชุดนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่นะคะออกมาได้ไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่าเจ้าของนะคะเจ้าของนั่นก็คือเชฟต้นนะคะก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าชุดนี้ปลอมนะคะพรุ่งนี้เจ้าของบอกมานะคะเจ้าของบอกมาครับนะคะคือพรุ่งนี้นะคะจะให้ตัวเลขมานะคะ หากนะคะถ้าออกก่อนในเช้าวันที่16มีนานะคะนั่นก็คือเป็นของปลอมแต่เชฟต้นก็ได้เป็นคนบอกเอาไว้เองนะคะว่าจะให้เช้าวันที่15แต่ทุก ตัวเลขนะคะปลอมทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรถนะคะของเชฟต้นนะคะ ก็ เอามาให้ดูนะคะเป็นทะเบียนรถเนาะก็ยังไงนะคะเพื่อนๆก็ ลองซื้อติดไว้เนาะเอาไว้เสี่ยงโชคดูนะคะ ยังจำกันได้นะคะสำหรับคำพูดที่ว่า ให้ช้าของปลอมนะคะออกทันทีนะคะแต่ให้ไวนะคะ จะกลายเป็นเลขดังและเลขอั้นทันทีนะคะอันนี้เพื่อนๆก็ ลองพิจารณาดูด้วยนะคะ เลขนี้ดังมากมาแรงจะออกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เลขนี้ดังมากนะคะทำไมเลขนี้ถึงดังมากเนาะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่า หลายท่านนะคะบอกว่างวดนี้นะคะจะมีเลขอั้นชุดไหนนะคะเลขไหนมาแรงมาดังนะคะมีดังมีแรงนะคะจะมีชุดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เลขนี้นะคะเลขดังจะออกไหมนะคะ จ๋าจะมีที่มานะคะให้เพื่อนๆทุกท่านเอาไว้พิจารณาดูด้วยเนาะว่าชุด764นะคะชุด2ตัว46กับ64นี้นะคะเป็นเลขดังนะคะเลขดังมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งนะคะเลขดังชุดนี้นะคะนี่มาจากนะคะจะเป็นเลขของ พระครูบาบุญชุ่มนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะเข้าไปเป็นชุด3ตัวตรงๆนะคะทั้งชุดบนชุดล่างเลยนะคะ38 938นะคะล่าง98นะคะ เป็นแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ เป็นเลขดังทันทีนะคะแต่งวดนี้นะคะ ครูบาบุญชุ่มให้มาเนาะก็จะมีนะคะ64 46นะคะ764 346นะคะดังนั้นนะคะก็กลับกลายเป็นเลขดังได้ทันทีเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆเนาะที่ถามมานะคะว่าเลขดังนะคะมาจากไหนนะคะหรือว่ามีที่มาอย่างไรนะคะวันนี้ก็มาไข ข้อข้องใจแล้วนะคะสำหรับเลข ก็จะเป็นเลขของครูบาบุญชุ่มนะคะ ชุดนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองนะคะลองเอาติดไว้นะคะไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะ เลขทุกตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ นี่นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งชุดนะคะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะ ทำไมนะคะชุดนี้ถึงได้นำมาฝากเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นเลขบนนะคะงวดวันที่16เนาะ5 3 4 3 4 7 4 2 4ล่างนะคะล่าง28และ29นะคะทำไมจ๋าถึงนำเลขชุดนี้มาให้เพื่อนๆนะคะก็นี่นะคะงวดที่แล้วนะคะงวดที่ผ่านมาเข้านะคะ38นะคะเป็นเลขชุด2ตัวบนตรงๆนะคะเข้าเป็นชุด38เนาะดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็ลองนะคะติดไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆเนาะท่านไหนที่มองหาตัวเลขอยู่นะคะพรุ่งนี้เราก็จะได้มาลุ้นกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ